อันนี้มันสองกระถางหรือกระถางเดียว <coughs> ปลูกบัวหิมะกันเรา <coughs> เอ๊ะ นี่เงาบัวหิมะทุกคนดูหน่อมัน เราก็จะยัดลงไปเลย นี่เห็นปะ ยัดลงไปเลย <coughs> เนี่ยเราหักอย่างนี้เลยนะทุกคน หักออกงี้ นี่ เป็นแง่งอย่างนี้ <coughs> อันนี้ลงอันนี้ได้เลย หักออกพี่น้อง มันหลายก็หักออก หักออกแล้วเราก็เอาลงกระถางได้เลย <coughs> นี่ ถมไว้ เห็นปะ ถมไว้ อันนี้เหมือนกัน <coughs> เดี๋ยว แมว แมวน้อย มาปลูกบัวหิมะกับพี่อังมา อืม แมวเหมียว <coughs> นี่ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นของมันเอง เสร็จ อันนี้ <coughs> อืม อืม นี่ นี่อีกอันนึง นี่ ทุกคน นี่แท่งใหญ่ นี่ด้วย อันนี้ลงอันนี้ ปึ๊บ มันต้องด้านนี้สิ อึ๊บ อึ๊บ เสร็จ นี้ นี่ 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 เอาด้านไหนขึ้น ด้านนี้ขึ้น อ่ะ โอเค เหลือไหม อันนี้เป็นหัว อันนี้เหลืออีกแง่งหนึ่ง เหลืออีกแง่งหนึ่ง ปลูกเช็ด นี่ อันนี้ใส่แง่งหนึ่ง อันนี้ใส่อีกแง่งหนึ่ง อย่างนี้